ในสงครามทะเลญี่ปุ่นแห่งนี้ เอิมแต่ว่านะ ที่นี่มันเอิมอเมริกานี่นะ นั้นเปลี่ยนฝั่งดีวะ ใครอยู่ฝั่งอเมริกาก็เชิญ เราจะอยู่อาสาเว้ย ขออนุญาตโชว์คาเก้าแปด เราต้องปกป้ององค์จักรพรรดิโดยการซื้อเครื่องบินรบที่แพงที่สุด ราคาสองเหรียญ นี่แหละ ไม่เอาจริงๆอันละสองเยน นี่ เราพร้อมที่จะไปรบแล้วล่ะ ไอ้พวกอเมริกา บินโซอเมริกา โอ้ ล้มไปแล้วจ้ะนั้นเฮนโรเฮนบัต ฮันไซ เอาง่ายๆนะทุกคน แบบนี้ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยแล้วเฮ้ยเพื่อนนะโอ้โห แล้วแบบนี้ก็เหมาะกับคนเบียวสงคราม อย่างผม ไม่สิเอาจริงๆเจอสงครามในชีวิตจริงเราคงร้องกันหมดแล้ว แล้วแบบนี้ก็ตามชื่อเลย สงครามทะเล หรือสงครามทางทะเลนั่นเองก็แค่ขี่เครื่องบินหรือนั่งเรือไปรบกับฝั่งตรงข้ามอย่างเช่นอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่น ในพวกสงครามโลกครั้งที่สองอะนะ แบบว่าถ้าบินซิกแซกหน่อยก็ได้แบบยิงเลยซิกแซกเออเฮ้ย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 เพื่อนกันเฮ้ย เฮ้ยทหารอเมริกาบุกเว้ย นั้นสังเคราะห์ด้วยแสง แล้วใครรู้มั้งว่าเกมนี้เขาอ้างอิงมาจากสงครามโลกครั้งที่สองหรือเปล่า ที่อเมริกาจะไปทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ที่ญี่ปุ่นอะนะ รอก่อนนะเอ็ด ฉันกำลังไปช่วยตามวิวการของนาย แต่เหมือนว่าเรือจะไม่รอดแล้ว เฮนโบเฮนบัตเฮนซอย เดินลงเรือเลย อืมมึงนี่แหละ ต้องโดนกูฆ่าทิ้ง ชั่วเออ What ฮะ กูเห็นพระเจ้า ไอ้พระเจ้านี่มันอะไรกันแน่วะ มันกระทืบพวกคนเลย นี่เหรอนิวเคลียร์ของอเมริกา นี่มัน ทำให้พวกเราญี่ปุ่นพ่ายแพ้ เออเหี้ยอะไรเนี่ย ก็ขอจบคลิปไปเลยกันนะ เพราะว่าพวกเราได้ทำการพ่ายแพ้สหรัฐอเมริกาเรียบร้อยแล้ว นั้นขอจบเลย มาหาญี่ปุ่นไปแล้วบาย